You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องถังข้าวเนาะ ผมจะมาพูดถึงเส้นทางการฝึกฝนของหม่าหงจิ้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะ อายุ 11 ผอ.ฟู่หลันเต๋อรับหม่าหงจิ้นมาเป็นศิษย์สายตรง อายุ 12-14 เข้าร่วมทีม 7 สัตว์ประหลาดเช็คด้วยพลังระดับ 26 อายุ 14-15 เข้าสู่ระดับ 40 ได้รับสมุนไพรอมตะจากถังซานทำให้กลายเป็นฟีนิกซ์อย่างเต็มตัว ชนะการประลองวิญญาจารย์ระดับทวีป ได้รับกระดูกวิญญาณชิ้นแรก อายุ 15-20 กับโรงเรียนเช็คช่วยงานผอ.ที่โรงเรียนเช็คเข้าสู่ระดับ 50 อายุ 20 ถึงระดับ 57 เมื่อรวมตัวอีกครั้งกับเพื่อนๆตามสัญญา 5 ปี ร่วมก่อตั้งสำนักถังกับถังซาน อายุ 21 เดินทางไปเกาะเทพสมุทร ได้รับการทดสอบสีดำ 6 การทดสอบ เข้าสู่ระดับ 60 ได้รับวงแหวนที่ 6 พระเจ้าประทานให้ระดับหมื่นปี ฝึกฝนขึ้นบันไดฝ่าฟันแสงเทพสมุทร การทดสอบที่ 1 เป็นระยะเวลา 1 ปี อายุ 22 ผ่านแบบทดสอบที่ 1 ขึ้นบันได 108 ขั้น พลังวิญญาณถึงระดับ 69 เริ่มฝึกฝนการฝ่าทะเลวงแหวนเป็นเวลา 1 ปี อายุ 22 พลังวิญญาณถึงระดับ 70 ได้รับวงแหวนที่ 7 ดูดซับพลังจากลูกกรปานสัตว์โบราณ งูตะวันเพลิง10 งอน ได้รับเขตแดนฟีนิกซ์หลังจากดูดซับวงแหวนที่ 7 ปกติทั่วไประดับ 90 ขึ้นไปถึงจะสามารถมีเขตแดนได้ อายุ 23 ผ่านการทดสอบที่ 2 ฝ่าด่านทะลวงทะเลวงแหวนไปถึงฝั่งโดยไม่ฆ่าสัตว์วิญญาณ เริ่มการทดสอบที่ 3 อายุ 24 ผ่านการทดสอบที่ 3 ทนต่อแรงกระแทกของคลื่นและลูกคลื่นที่รุนแรง พลังวิญญาณถึงระดับ 76 ผ่านการทดสอบที่ 4 ฆ่าวานเพชฌฆาต 10 ตัว พลังวิญญาณถึงระดับ 77 ฝึกซ้อมเพื่อเตรียมต่อสู้กับราชทินนามพรหมยุทธ์เฝ้าเสาศักดิ์สิทธิ์ อายุ 25 ผ่านการทดสอบที่ 5 สู้กับราชทินนามพรหมยุทธ์เฝ้าเสาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 7 พลังวิญญาณถึงระดับ 78 ผ่านการทดสอบที่ 6 รับการโจมตีจากโปไซซี 1 ก้านธูป พลังวิญญาณถึงระดับ 81 ได้รับวงแหวนที่ 8 หลังจากผ่านการทดสอบทั้ง 6 กับแผ่นดินโต้หลัวด้วยระดับ 81 ช่วยจักรวรรดิเทียนโตทำสงคราม อายุ 26 กับเกาะเทพสมุทรช่วยถังซานผ่านการทดสอบ ดูดซับพลังวิญญาณของราชาวานปีศาจทะเลลึกจนบรรลุคอขวดระดับ 90 กลับไปที่เกาะเทพสมุทรช่วยถังซานผ่านการทดสอบสุดท้าย ได้รับวงแหวนที่ 9 ระดับแสนปี เกิดการวิวัฒนาการของวิญญาณยุทธจากฟีนิกซ์เพลิงขั้นสูงเป็นฟีนิกซ์เพลิงขั้นสูง 9 หัว เข้าสู่ระดับ 93 ได้ฉายาพรหมยุทธ์ฟีนิกซ์เพลิง ก็เป็นไงกันบ้างครับ กับข้อมูลเส้นทางการฝึกฝนของหม่าหงจิ้นที่ผมนำมา ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ